ต้องตั้งความหวังกับ GAT ไว้ที่ 1 อยู่แล้ว แล้วรองลงมาก็เป็นบาลีครับ คณะที่แบงค์จะเข้าใช่ไหมครับ คือรัฐศาสตร์จุฬาเนี่ย คือถ้าเกิดว่ามันหลุดจากรับตรงไปแล้วเนี่ยมันก็ยังมีแผนการเข้าแบบ Admission แบบ GAT ล้วนนะพี่ GAT 50% ซึ่งแน่นอนว่ามันย่อมส่งผลอย่างมากต่อการเข้ามหาลัยของแบงค์ครับ
ก่อนสอบตั้งความหวังกับ GAT ภาษาไทยไว้ก็คาดหวังไว้เต็มเลยครับ แล้วก็อังกฤษก็อยากได้สัก100นะ GAT ทำไมเจมถึงตั้งความหวังไว้มากที่สุด เพราะว่าคณะรัฐศาสตร์มันใช้ค่อนข้างเยอะมาก
เสียใจครับ เสียใจเพราะว่า สอบไม่ได้